ดูหน่อยปล้นทรัพย์ที่เรียกว่าปล้นทรัพย์เพราะว่ามาสามคน
อ่า
นี่ค่ะเข้าไปที่บ้านหลังนี้แล้วโอ้โหไปก่อเหตุไปยกตู้เซฟไปเอาทองเขาน้ำหนักเจ็ดสิบบาทเอาเครื่องเพชรอีกแล้วยังไปทุบหัวเจ้าของอ่ะ
โอ้โฮ
แล้วนี่ดูสิ
นี่ทำอะไรเนี่ย
ตอนก่อเหตุน่ะเข็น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 รถเพราะอะไรอ่ะเพราะอะไร
เออทำไมต้องเข็นรถอะ
เดี๋ยวมาเล่าค่ะ
Airbnb เปิดตัว guidebook เล่มแรก Airbnb's Creative Guide to Bangkok นำเสนอสี่ย่านสร้างสรรค์ของกรุงเทพ ตลาดน้อย วังเดิม ตลาดพลู และกุฎีจีน ถ่ายทอดเรื่องราวผ่านผู้สร้างเทรนด์และเจ้าของที่พักในแต่ละชุมชน รวบรวมข้อมูลของสถานที่ท่องเที่ยว ร้านอาหารท้องถิ่นที่พักดั้งเดิม สตรีทอาร์ต ตลาดเก่า รวมถึงสถาปัตยกรรมและงานฝีมือ จัดพิมพ์ขึ้นทั้งหมด สาม ภาษา ไทย อังกฤษ และจีน โดยจะเผยแพร่ทั่วเอเชียแปซิฟิก รวมถึงประเทศที่เป็นตลาดท่องเที่ยวหลักอย่างประเทศจีนและอินเดีย เพื่อกระตุ้นท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลสงกรานต์